สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับคำทำนายปี 2567 จากโหรโสรัจจะนนอยู่หรือนอสตราดามุสเมืองไทยเปิดเผยคำทำนายปี 2567 เป็นปีแห่งไฟสงครามก่อจลาจลก่อการร้ายเกิดการสูญเสียบ้านเมืองลุกเป็นไฟ อันเป็นอิทธิพลจากพระราหูสถิตอยู่ราศีมีนภพวินาศและดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีเมษไปเข้าราศีพฤษภเข้าทับดาวมฤตยูในวันที่ 30 เมษายน 2567 ดาวอังคารย้ายเข้าราศีเมษ ในวันที่ 2 มิถุนายน 2567 และดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีตุลในวันที่ 21 กันยายน 2567 และดาวเกตย้ายเข้าราศีตุล ในวันที่ 4 ธันวาคม 2567 อ่านคำทำนายดวงชะตาเมืองไทยปี 2567 ได้ว่าเป็นปีแห่งการก่อการร้ายหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย ก่อให้เกิดความสูญเสียเลือดเนื้อ ถึงขั้นสูญเสียชีวิตเรียกว่าไฟเผาผลาญทุกหนแห่งเกิดความวุ่นวายทางการเมืองภายในรัฐบาลนั้นเกิดการแตกแยกทางความคิดประเทศประสบภัยพิบัติจับตาสถานการณ์ภัยแล้งขาดแคลนน้ำเป็นวิกฤตที่ไม่เคยประสบมาก่อนในรอบ100 ปีให้เฝ้าระวังการปลุกระดมม็อบต่างๆรังแต่จะทำให้บ้านเมืองนั้นลุกเป็นไฟ อิทธิพลจากราหูเป็นวินาศกับลักษณ์ทำนายว่า ความดื้อรั้นเอาแต่ฝ่ายตนโดยไม่ได้ผ่อนปรนใดๆจะส่งผลให้บ้านเมืองระส่ำอันเป็นเหตุให้ผู้ถืออาวุธต้องเข้ามาแก้ไขสถานการณ์จนบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ ระวังน้ำพึ่งหยดเดียวก่อให้เกิดความเลวร้ายอย่างใหญ่หลวงได้เตือนมีดวงปะทะแนะนายกอุ๊งอิ๊งอย่าให้พ่อยุ่งการเมือง หลังจากที่อุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 อย่างเป็นทางการแล้วนอกจากประเด็นการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แล้วล่าสุดซินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยวิเคราะห์ดวงชะตาบ้านเมืองหลังนางสาวแพทองธารชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 โดยบอกว่า ตามดวงแล้วการเข้ารับตำแหน่งในครั้งนี้จะไม่ราบรื่นมีมรสุมเข้ามามากมายโดยเฉพาะปี 2568 จะเกิดสงครามประชาชนและเหตุจลาจลขึ้นอีก โดยซินแสเข่งนั้นระบุว่า ดวงของนางสาวแพทองธารมีดวงของความเป็นผู้นำอยู่แต่ต้องไม่นำบิดาเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองด้วยเพราะถือเป็นบุคคลที่มีปัญหาทางการเมืองมาก่อนซึ่งตามดวงระบุไว้ว่าหากให้บิดาครอบงำคอยชักจูงชีวิตทางการเมืองจะไม่ประสบความสำเร็จ ขณะเดียวกันเมื่อวิเคราะห์ตามดวงชะตาจากพื้นดวงวันเกิดของนางสาวแพทองธารชินวัตร คือ 21 สิงหาคม 2529 การเข้ารับตำแหน่งในปีนี้ จะไม่ราบรื่นมีมรสุมเข้ามามากมายเพราะในรอบปี 2567 นี้ ไม่ใช่ช่วงจังหวะที่จะเข้ารับตำแหน่ง ถือเป็นปีแห่งการปะทะมีผลกระทบกับหน้าที่การงานและต่อมาปี 2568 ก็เป็นปีแห่งความขัดแย้งเป็นปีแห่งศัตรูและจะมีคดีความเกิดขึ้นจนต้องเดือดเนื้อร้อนใจเช่นเดียวกันกับดวงชะตาอนาคตทางการเมืองไทยซินแสเข่งบอกว่าถือว่าเป็นช่วงที่มีอุปสรรคโดยเฉพาะปี 2568 ดวงเมืองจะมีการปะทะและความขัดแย้งแตกแยกขึ้น จะมีสงครามประชาชนเหตุจลาจลรวมถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติโดยการแก้ไขเรื่องนี้ก็อยู่ที่ตัวนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำว่า จะสามารถประคับประคองตัวเองให้ผ่านช่วงนี้ไปได้หรือไม่ ถ้าผ่านไปได้สถานการณ์การเมืองนั้นก็จะเบาลงแต่หากดึงบิดาเข้ามาร่วมกับการเมืองปัญหาก็จะไม่จบไม่สิ้นเรื่องร้ายเรื่องดี 2567 หลวงพ่อวราเตือนสติระวังภัยธรรมชาติโรคอุบัติใหม่ ไทยรัฐทอล์กสนทนาธรรมกับหลวงพ่อวราพระอาจารย์ชื่อดังตำนานพญาครุฑสุดยิ่งใหญ่วัดโพธิ์ทองบางมดกรุงเทพมหานคร พิธีกรถามว่า ปี 2567 ภาพรวมประเทศไทยต้องระวังอะไรอย่างมีสติบ้างครับ หลวงพ่อวราตอบว่า พายุยังไม่หมด ยูเครนรัสเซียยังไม่จบอิสราเอลกับฮามาสก็ยังไม่จบ คนตายเป็นว่าเล่นสงครามมาจากรัสเซียประเทศในแถบเอเชียอย่างเกาหลีเหนือก็ยิงขู่ไปอย่างนั้นแหละแต่ไม่รบกันจริงหรอก ที่บอกจีนจะมาบุกก็ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะประเทศของเรานั้น มีพระพุทธศาสนาคุ้มครองส่วนรัฐบาลชุดนี้ก็สามารถแก้ไขไปได้ทีละเปราะ เหมือนนายกเศรษฐาตอนนี้เป็นยุคแรกต่อไปเป็นยุคสองและต่อไปมีคนที่3มีอีกนะ เมื่อก่อนเรามี8พรรคจะเพิ่มเป็น12พรรคมีการเปลี่ยนแปลงจากฝ่ายรัฐบาลจะกลายเป็นฝ่ายค้านและต่อไปก็ต้องทะเลาะกันเองอยู่ครบเทอม4ปีไหมน่าจะมีการสับเปลี่ยนกันอีก คำถามถัดมาโรคอุบัติใหม่ มีโรคเพิ่มขึ้นเป็นโรคใหม่ ระวังพวกยุงให้มากที่สุด ระวังไข้หวัดแต่ละสายพันธุ์มันเพิ่มขึ้น รัฐบาลต้องดูแล ต้องมีการสาธารณสุขต้องดี สายพันธุ์ใหม่ของโควิดก็มาแล้ว ต่อไปในอนาคตเราจะกลับมาใส่แมสกันอีกรอบ แต่การเสียชีวิตจากโรคนั้นจะไม่เท่าครั้งนั้น แต่โควิดเชื้อยังไม่หมด ยังมีคนเป็นอยู่ และไข้หวัดใหญ่มีหลายตัว คนที่จะเสียชีวิตส่วนมากเชื้อจะลงปอด และติดเชื้อขึ้นสมองในกระแสเลือด จะป้องกันไม่ไหว คนเราต้องป้องกันและรักตัวเอง หากเป็นอะไรควรจะไปปรึกษาแพทย์ คำทำนายโหรวสุ ทำนายช่วงครึ่งปีหลังและปลายปีดังนี้ ในเรื่องของรัฐประหาร ดาวอังคารพักยาวแบบนี้ไม่มีรัฐประหารแน่ๆ ดวงเมืองที่ดาวพฤหัสถอยหลัง ดาวอังคารพักแบบนี้ทำนายได้เลยว่าไม่มีโอกาสจะเกิดรัฐประหาร คนที่บอกว่าจะเกิดรัฐประหารถือว่าไม่มีความรู้ใดๆ เรื่องโหราศาสตร์ เพราะดวงเมืองที่ดาวพฤหัสและดาวอังคารโคจรเสียแบบนี้ จะไม่สามารถใช้อำนาจตามอำเภอใจได้ ตรงข้ามจะต้องอยู่เงียบ ไม่สร้างเรื่องให้มีกระแสสังคมไม่งั้น บางคนอาจจะอยู่ในตำแหน่งไม่ได้นาน จะไม่มีใครกล้าออกมาทำอะไรที่ทำให้กระแสสังคมพุ่งเป้าไปที่ตัวเองและโดนจับผิด หรือทำอะไรแล้วกลายเป็นมีผลย้อนหลังส่งผลทำให้องค์กรตระกูลเสียชื่อเสียงหรือตำแหน่งหน้าที่การงานพัง ถ้าเช็คดวงเมืองเก่าๆ ช่วงที่เคยเกิดรัฐประหาร ดวงเมืองในช่วงปี 2549 และ 2557 ดาวอังคารจะอยู่ในตำแหน่งมหาจักร ซึ่งดาวอังคารตำแหน่งนี้มีพลังมากกว่าดาวพฤหัสและดาวอื่นๆ ในดวงเมืองทั้งสิ้น แต่ตุลาคมปีนี้ถึงกลางปีหน้า ถ้าดาวอังคารพักยาวเกือบปีอยู่ในตำแหน่งนิดแบบนี้ ทหารไม่มีน้ำยาอะไรเลย ไม่ต้องคิดจะออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมือง หรือจะเคลื่อนไหวอะไรก็ยาก แถมจะโดนรัฐตัดงบต่างๆ ยิ่งถ้าประเทศไทยไปมีปัญหาความขัดแย้งบริเวณชายแดน พื้นที่พิพาทหรือมีสงครามกับเพื่อนบ้าน อาจจะไม่มีกองกำลังทหารเข้าไปจัดการปัญหาด้วยซ้ำ ต้องไปพึ่งพาการเจรจาทางการทูตอย่างเดียว แนะนำให้บางคนที่ผิดหวังการเมืองเลิกเรียกร้องการรัฐประหารและเดินหน้าทำธุรกิจ ทำมาหากินให้ตัวเองมีรายได้ประคองตัวให้รอดไปถึงปี 67 จะดีกว่า เพราะดวงเมืองนั้นแบบนี้ทำนายตรงๆว่าถ้าไม่มีธุรกิจที่ยั่งยืนรายได้ที่มั่นคงหรือทำอาชีพที่สุจริต นี่โอกาสที่จะอยู่รอดจากดวงเมืองแบบนี้ได้ค่อนข้างยากมาก